ผังเมืองเนี่ยกำหนดชะตาชีวิตพวกเรานะคะ เพราะบางคนเนี่ยเขามีบ้านอยู่ตั้งร้อยปีแล้ว ไปขีดสีแดงให้เขากลายเป็นว่าให้เขารื้อบ้าน แล้วสร้างคอนโด อันนี้มันถูกเหรอคะ คนที่เข้ามาทำงานมาค้าแรงงานในกรุงเทพมหานคร มีประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด พอเวลาเกิดเจ็บป่วยเขาต้องกลับไปรักษาที่ต่างจังหวัด เราอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองที่เป็นของทุกคน เพราะความเจริญมันมาอยู่แค่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นตรงกลางก็ควรที่จะรับผิดชอบเขาด้วย คือการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เป็นธรรม สถานการณ์โควิดเนี่ย แต่ละเขตควรจะมีศูนย์เพื่อดูแลเรื่องโควิดเนี่ยห้าสิบเขตนี่ควรจะมีทุกเขตเลย เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ จะได้ไม่ต้องพึ่งองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ ต้องลงมือมาช่วยกัน กรุงเทพเองมีงบประมาณมหาศาลก็ควรจะมีจุดตรงนี้เพื่อสนับสนุนแล้วก็ให้องค์กรพัฒนาเอกชนเข้ามาร่วมสมทบสนับสนุนด้วย อันนี้จะเป็นการดีมากนะคะ การเข้าถึงที่ดินที่อยู่อาศัย เราจะเห็นว่าประเด็นที่ดินเป็นเรื่องสำคัญที่คนชั้นกลางก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีบ้านเหมือนกัน เพราะราคาที่ดินมันแพง คอนโดที่เราเห็นเนี่ยอาจจะมีนายทุนซื้อไว้หมดแล้ว เราให้คนชั้นกลางเช่า เพราะนั้นเนี่ยการที่จะให้เข้าถึงทรัพยากรที่ดินได้ มันควรจะมีการกำหนดราคาที่เป็นธรรม ให้คนทุกคนได้เข้าถึงที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็พูดถึงความปลอดภัย ถ้าเรามีที่ดินที่อยู่อาศัยที่มั่นคง เราก็จะมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การขึ้นทะเบียนรับรองชุมชน อันนี้สำคัญมาก เราจะเห็นว่ากทมบอกถ้าไม่ได้จดทะเบียนรับรองชุมชน จะไม่ให้การช่วยเหลือ เราจะเห็นทุกครั้งที่พูดแบบนี้ ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติไฟไหม้ หรือจะไล่อะไรก็แล้วแต่ กทมก็จะปัดว่าชุมชนเหล่านั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ ไม่มีอยู่ในสารระบบ อันนี้ห้ามคิดนะคะ คนทุกคนต้องเท่ากันค่ะ ก็อยากฝากไว้ว่าผู้ว่าคนใหม่จะทำเรื่องอะไรก่อน ขอบคุณค่ะ